สวัสดีครับเพื่อนๆคอเป็นหนังนะฮะวันนี้ผมฟิลครับก็วันนี้จะมาดู Leio ครับแย้ยักษ์ครับผมโอ้โหมานี้มาแต่เช้าเลยนะสิบโมงครึ่งมีแต่คนดูบุพเพนะแล้วก็วันนี้ผมมาดูกับเพื่อนผมนะฮะนายอาร์มครับซึ่งเป็นเซียนหนัง
ใช่ครับ
monster ยักษ์เป็นเซียนหนังสัตว์ประหลาดครับโอ้โหมากันแบบนี้เดี๋ยวมีรีวิวแพ็คคู่คาดหวังยังไงก่อนดูเลยฮะ
อ่าก่อนดูก็ คาดหวัง นิดนึงครับ
ไม่ไม่มากมายนะ
ใช่ครับ
ก็ให้โอกาสหนังไทยกันก่อนอ่าดูกันก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนะ
รอดูกันอีกทีครับ ใช่ครับ
มา หลังจากไปดูมาแล้วนะฮะกับ Leioโคตรแย้ยักษ์ครับรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกันนะฮะสำหรับผมก่อนเลยนะฮะก็ เริ่มแรกนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นหนังไทยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะจากการก่อนดูเพราะว่ารู้อยู่แล้วนะครับว่าทุนสร้างของบ้านเราเนี่ย ไม่ได้เยอะเท่ากับฝรั่งเขานะห้าสิบล้านไทยนะทุนสร้างหนังเรื่องนี้ก็สำหรับผมเนี่ยโอเคนะผมว่าโอเคแต่ก็มีจุดที่ยังแบบว่า น่าบ่นเยอะพอสมควรมีเลยล่ะเดี๋ยวต้องพูดคุยกันเยอะแยะเลยอ่ะนายอาร์มว่าไงครับสำหรับ เซียนหนังสัตว์ประหลาดเนี่ยรู้สึกว่านานๆเนี่ยจะมีหนังไทยสร้างหนังสัตว์ประหลาดขึ้นมาแบบ monster ขึ้นมาแบบนี้คิดว่าไงฮะ
ก็ในความคิดก็คือไม่ถือว่าแย่ครับ แต่ก็ ยังไม่ถือว่าดี
อย่างกลางๆยังไม่ถึงกับแย่นะ
ใช่ครับ
เหมือนกันสำหรับผมอะถ้าเอาแต่แบบว่ามาตรฐานด้วยเกณฑ์ด้วยหนังไทยด้วยกันน่ะ ผมว่าหนังเรื่องนี้ถือว่าไม่แย่ ดีด้วยดีนิดๆผมให้ดีนิดๆนะประมาณนั้นนะฮะเอาคะแนนก่อนเลยดีกว่าง่ายๆแล้วเดี๋ยวไปบ่นกันประเด็นแบบยิบย่อยแบบสนุกสนุกนะถ้าให้คะแนนนะผมให้
ดีนิด
ผมให้เรื่องนี้ผมให้หกเต็มสิบนะ เห็นบางเพจตอนนี้นี่โหกระแสด่าเยอะชิบหายเลยนะอาร์ม
ใช่
แย่มากแบบ
ให้ให้น้อยมาก
ให้กันแบบหนึ่งก็มีสองก็มีโอ้โหงงเหมือนกันอาร์มให้อะไรอาร์มมาแล้วแต่แล้วแต่มาตรฐานของอาร์มเลยว่าจะเอาไปเทียบกับฝรั่งก็ได้หรือว่าจะเอาแต่แบบมาตรฐานไทยก็ได้ให้อะไร สำหรับมึงอะ
ห้าแล้วกัน
แบบกลางๆเลยนะ
อืมห้าเลยเพราะ
อ่า
จะหกก็ยัง ไม่ถูกใจถึงขนาดว่าจะให้หก
อ่าต้องบอกว่าถ้าหกเนี่ยถือว่ามันอยู่ในระดับที่ชอบแล้ว
ใช่
ยังไม่แบบกูยังไม่ชอบว่างั้นเถอะแต่ยังแบบไม่ได้เกลียด
อ่า
อ่าประมาณนั้นโอเคก็เรื่องนี้นะฮะหลักๆเลยเนี่ยที่ประเด็นสำคัญน่ะของ
ประมาณนั้น
Leio โคตรแย้ยักษ์สำหรับผมเนี่ยมีสามอย่างด้วยกันนะก่อนดูที่แบบว่าอยากจะพูดเลยนะฮะ หนึ่งในเรื่องของ ซี จี แย้ยักษ์สองในเรื่องของนักแสดงสามในเรื่องของบทง่ายๆเลยหนังไทยเนี่ยประมาณนี้แหละสามอย่างที่เราอยากจะพูดถึงนะเอาในเรื่องของแย้ยักษ์ก่อน ที่แบบว่าเป็นตัวชูโรงของหนังเรื่องนี้เลยโอ้โหแย้ยักษ์เป็นยังไงสำหรับอาร์มเอาอาร์มก่อนแย้ยักษ์อะแบบเซียนหนังสัตว์ประหลาดเนี่ยคือแบบไปเทียบกับต่างประเทศได้ไหมซีจง ซี จี อะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าดีก็ไม่ถึงกับว่าดีมากแต่ก็ถือว่าดี
อืมสำหรับผมส่วนตัวนะ ถ้าเอาแบบว่าไปเทียบกับต่างประเทศเนี่ย อาจจะแบบโอ้โหลอยบ้างอะไรบ้างนะใช่ไหมมันจะมีรู้สึกว่ามีแบบอุ้ยบางโมเมนต์
ใช่ อืมบางโม
แบบว่าสัตว์ประหลาดซัดหรือว่าขยับเขยื้อนอาจจะมีรอย
ลอย
แต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นคนไทยสร้างนะ และงบแค่ห้าสิบล้านอย่างที่ผมบอกไปถือว่าดีนะ ผมว่าพอไปดูจริงๆเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยแบบ ยังแบบว่ายังกังวลอยู่ว่าเฮ้ยในเรื่องของ ซี จี เนี่ยจะมีคนด่าเละแน่เลยว่ะน่าจะมีแผลเยอะแต่พอดูจริงๆเนี่ยเฮ้ยแผลน้อยนะ ผมว่าแบบดูได้เลยอ่ะแบบเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่แบบว่าหัวไอ้แย้อะไรอย่างเงี้ยดูสมจริงอยู่พอสมควรเลยอ่ะ เออแล้วพอมันออกมาฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยก็โหดนะ ในตัวอย่างนี่ไม่ได้เผยนะฉากฆ่าคนพอแบบในหนังจริงแม่งมีฆ่าแบบใช้อุปอะไรมันใช้อะไรวะตรงเนี้ยเหนียงมัน
ไอ้เป็นแหลมๆอ่ะ
คมๆ เออตัด ฉีกร่าง หัวร่างขาดบ้างตัดแขนขาดบ้างอะไรอย่างงี้นะโหดดีนะส่วนตัวผมว่า ซี จี ไอ สำหรับผมถือว่าผ่านนะสำหรับผมอาร์มผ่านไหม
<laughs> ผ่าน
ผ่านนะผ่านเอ้ยผมขอชื่นชมอย่างหนึ่งนะเรื่องนี้ผมว่าถ่ายสวยนะ หลายๆฉากอะ ว่าภาพอะที่เราดูในโรงเนี่ยคมนะชัดเป็นหนังไทยที่ภาพชัดนะแม้แต่กระทั่งตอนกลางคืนอะก็ยังชัดอย่างแย้ตอนกลางคืนออกมาอะไรอย่างเงี้ยยังรู้สึกเลยว่ายังชัดนะแล้วเรื่องนี้ชื่นชมตอนที่แย้ออกมาตอนกลางวันเลย
กลางวัน
คือแบบโอ้โหโชว์ ซี จี แบบจ๋าๆจ๋าๆเลยนะอย่างหนังฝรั่งบางเรื่องเนี่ยไอฉากที่ใช้ ซี จี สัตว์ประหลาดเนี่ยเขายังใช้แบบเมฆหมอกบดบังใช้กลางคืนบังบ้างแต่นี้แม่งล่อกันตอนกลางวันจ๋าๆจ๋าๆ
จะจะเลยตัวเป็นๆแล้ว
อืมนี่แหละจุดที่น่าชื่นชมแม่มีนอนหลังรถด้วยเออ
<laughs> นอนหลังรถเลย อีกอย่างหนึ่งไอ
อ่า
ตัวแย้
เออเออ
ก็คือเหมือนว่าบางฉาก ดูเหมือนตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลย
อืม
เอ่อแล้วก็พอส่วนมากอะฉากบนเอ่อฉากกลางวันจะตัวค่อนข้างใหญ่แต่พอไปอยู่ในถ้ำอะจะมีบางฉากที่อยู่ดีรู้สึกว่าตัวมัน
เออ
เล็กเล็กเลย
อ๋อสเกลไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่สเกลมันเหมือนแบบ
เออเออว่ะ
สเกลบางฉากไม่เหมือนกัน
เนาะ บางฉากเนาะจะรู้สึกว่าทั้งมันเหมือนตัวใหญ่ตัวเล็กบ้างตัวเล็กตัวใหญ่บ้างอะไรเงี้ยอาจจะในมุมมองมั้งเป็นกล้องซูมแพนอาจจะใกล้บ้างไกลบ้างอะไรอย่างงี้มั้ง
ใช่ ใช่อาจจะเป็น ไกลบ้าง แล้วก็มี ตอนแรกนึกว่ามีหลายตัวกว่านี้มีเห็นบินได้ด้วยที่ไหนได้ตัวเดียวกัน
เออเอออันนี้สรุปเลยนะว่าจากตัวอย่างที่แบบว่าเราดูกันอะทำเดากันว่าเฮ้ยแย้น่าจะมีหลายตัวมีตัวเดียวนะฮะสำหรับไอ้ตัวใหญ่นะ
เออ ใช่แถมบินได้ด้วย
เออบินได้ด้วยแย้ตัวจริงบินได้ไหม
ไม่น่านะไม่เคยเห็นนะเว้ยเคยเห็นแต่มันแบบตามดินเดินธรรมดานะ
อ่ะใครอยู่อีสาน
เออ
บอกกันทีว่าบินได้ไหมนะฮะอ่ะทีนี้ในเรื่องของส่วนนักแสดงนักแสดงเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้อ่ะน่าเป็นห่วงเลยตั้งแต่ในตัวอย่าง โอ้ยในตัวอย่างนี่ผมเป็นห่วงเลยว่าอุ้ย จะแสดงกันได้ดีไหมส่วนตัวผมนะผมก่อนนะผมว่านักแสดงเนี่ยถือว่าพอใช้ได้และปานกลางถือว่าผ่านการแสดงอารมณ์หรือว่าฉากพูดกันอะไรอย่างเงี้ยไดอะล็อกการพูดคุยซีนต่อซีน ต่อบทกันอะไรอย่างเงี้ยถือว่าแบบว่าโอเคอ่ะไม่ได้มีขัดเขินเลย แล้วก็ต้องชื่นชมพวกนักแสดงประกอบด้วยอ่ะที่เข้าฉากอ่ะเราจะเห็นว่านักแสดงประกอบที่แบบว่าเราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเยอะมากนะหนังเรื่องนี้นะอาร์ม
ใช่
คือแบบไอ้พวกกลุ่มที่มาแบบเจาะน้ำบาดงบาดาลอะไรเงี้ยเนาะ มากันแบบตึมเลยแล้วแบบพวกนี้นี่ไม่ใช่เป็นนักแสดงมืออาชีพบ้างไม่ค่อยเห็นเลยอะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออแต่แบบเข้าซีนนะแบบไม่ได้แบบว่าขัดเลยนะ อันนี้ต้องชื่นชมเลยนักแสดงหลักๆนี่ก็จะมีก๊อฟพิชยะใช่ไหม
ใช่
ก็เล่นดีมากนะส่วนตัวสำหรับผมนะโอ้โหมีซีนอารมณ์แบบว่าซีนใช้อารมณ์อะไรอย่างนี้ได้ดีมากนะครับมีฟางใช่ไหมฮะ
ฟาง
แสดงเป็นน้ำฝนน่ารักมากครับ
เฟยฟางแก้ว
มีแบบว่านัชชาเจนอะไรอย่างเงี้ยมีคุณสุภชัยโยมีพงเทพเสียหมีอะไรอย่างงี้นะฮะส่วนตัวอาร์มนี่รู้สึกเป็นไงบ้างกับนักแสดงพอพอไหวไหม
ชอบนะ ชอบ
ชอบนะ
เล่นดีเล่นดี
ถ้าสมมุติแบบไปลองคุยแบบ เทียบกับหนังแย่ๆหนังไทยอะไรอย่างเงี้ย หนังเรื่องนี้แบบดีนะการแสดงนะ ตอนแรกนี่ผมเป็นห่วงชิบหายเลยว่าไอ้เหี้ยแม่งมันจะมีแบบบทพูดแบบ เฮ้ยๆหรือว่าแบบการพูดที่แบบว่าดูแบบ ไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อยเป๊ะหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะแต่พอดูดีๆนี่โอเคเลยล่ะนักแสดงครับถ้าถามว่าชอบใครเป็นพิเศษชอบใคร
ชอบนางเอก
ไอ้น่ารักอ่ะนางเอกอ่ะ
<laughs> ดูเพลินสุดละ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะอย่างที่สามเลยอันนี้คือบอกเลยว่าสองอย่างแรกเนี่ยดีแล้วนะผ่านแล้วแต่ที่รู้สึกเลยว่าที่ทำให้หนังเนี่ย drop คะแนนลงมาเยอะเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันเป็นทั้งน่าจะเป็นทั้งเนื้อเรื่อง แล้วก็น่าจะเป็นทั้งบทของหนังเรื่องนี้นะฮะที่เอาผมก่อนแล้วกันนะผมว่าส่วนตัวเนี่ยมุมมองของผมเนี่ยแรกๆเนี่ยเดินเรื่องได้ดี ดูได้ไหลลื่นอยู่นะช่วงแรกๆนะแต่พอดูไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนจะเริ่มน่าเบื่อ เหมือนจะเริ่มรู้สึกว่ายืดทั้งนั้นที่หนังเนี่ยไม่ได้นานเลยนะ
ใช่
อาร์มหนังนี่เดี๋ยวดูดิ
ชั่วโมงกว่าไหม
ชั่วโมงเท่าไหร่เนี่ยดูข้อมูลแป๊บหนึ่งร้อยเก้านาทีประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งใช่ไหม
อืมชั่วโมงครึ่ง
โอ้โหไม่ได้นานแต่มันทำไมรู้สึกน่าเบื่อนะแล้วก็มีบทที่แบบว่ารู้สึกว่าไม่สมเหตุสมผล
ไม่ต่อเนื่อง
เยอะ อืมพอสมควรหรือไม่มีคำตอบหรือว่า มีฉากที่ มันน่าจะมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้นะผมบอกเลยว่าสำหรับผมนะตั้งแต่แข่ง เริ่มการแข่งขุดน้ำบาดาลน่ะ ตั้งแต่นั้นมาน่าเบื่อเลย
ใช่
ไอ้เหี้ยบางทีนี่แบบเอ้ยทำไมมันยืดยานเฮ้ยมันมันน่าไม่น่าสนใจวะทั้งนั้นที่แบบมันน่าจะแบบเป็นจุดที่น่าสนใจนะ อาร์มคิดว่าไงบทเนี่ยสำหรับอาร์มอะ
ผมคิดว่าแบบ อย่างสมมติแย้อย่างเงี้ยน่าจะมีแบบเกริ่นมาบ้างว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงมาเป็นแย้ยักษ์อยู่ในนี้ได้อะไรแบบเนี้ย
เออ
คืออันนี้คือเราไม่รู้เลยอยู่ดีก็โผล่มาปึ้ง
เออ
อ้าว เป็นแย้ยักษ์เลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋ออันนี้ไม่มีคำตอบเลยว่าแย้ยักษ์เนี่ยทำไมในพื้นที่ของอะไรนะ
อืม ไม่มีเลย
เรียกว่าอะไรวะ
เอ่อพื้นที่
ตะวันแยง ว่าทำไมแย้มันถึงตัวใหญ่
อืมใช่แล้วทำไมถึงมีตัวเดียว
เออ ไม่มีตัวอื่นเลยนะ ทั้งที่มันก็มีลูกเยอะ
ใช่ อ่ามีไข่มีลูกอะไร
เออ ตัวอื่นตัวใหญ่ๆไม่มีเลย
อยู่ในถ้ำ
ทำไมอ่ะ เออ นั่นแหละ
นั่นแหละนี่แหละ
บทมันก็จะมีแบบว่าแบบน่าสงสัยอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันโดนสารพิษหรือว่ามันอะไรยังไง
อืมใช่มันกลายพันธุ์หรือยังไงก็ไม่บอกไม่รู้ไม่รู้ด้วย
ไม่บอกเลย นั่นใช่ มันก็ เหมือนประมาณว่ามันบอกว่ามันเป็นอะไรนะ เป็นเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ย แย้เจ้าที่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออ มันก็เลยใหญ่ประมาณนั้น ก็ต้องบอกว่ามันน่าเบื่อนะ ช่วงหลังๆอ่ะ มันก็เลยตัดคะแนนไปสำหรับอาร์มนี่ช่วงนี้พอหลังดูเนี่ยรู้สึกว่าจะบอกเลยว่า
หลังๆอืม
ตัดคะแนนไปเยอะเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้ตรงนี้เลยใช่ไหมเรื่องบทเรื่องอะไรเนี่ยนะ
หาเชื้อ หาเชื้อเลย
การเดินเรื่องเอออุตส่าห์ทำได้แบบทั้ง ซี จี ทั้งนักแสดงโอเค แต่แบบยังแบบ เดินเรื่องได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับ หนังเรื่องนี้นะ
แต่พูดถึงถ้าหนังเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเป็นนักแสดงอีสานเหรอวะเข้าถึงบทบาทมากกว่านี้ไหม
น่าจะ คนดูน่าจะเข้าถึงยาก
เข้าถึงยากอีกเนาะ
คนดูอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างเงี้ย
อืม
บางทีอ่ะก็เลยต้องใช้นักแสดงที่แบบว่าน่ะจากภาคกลาง
ภาคกลาง
มาเดินทางมาที่ ว่ากันนะนะจุดที่น่าเบื่อในบทเนี่ยสำหรับผมเนี่ย ผมไม่ค่อยอินกับเรื่องราว flashback อะที่เล่าย้อนไปในเรื่องของ ปู่ของพระเอกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าปมเนี้ยเป็นประเด็นที่ดีนะ เอามาใส่ในตอนท้ายว่าเฮ้ยทำไมพระเอกถึงหนีบ้านหนีเมืองไปอยู่ที่กรุงเทพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าปู่เคยทิ้งเขาอะไรเงี้ยมีปมปัญหาแล้วมาเฉลยกับนางเอกมันบอกตอนหลังว่าที่ตอนพระเอกไปประกวดเลยนะ
เหมือนได้รางวัลอะไรสักอย่างนะได้เหรียญ
เออได้รางวัลได้เหรียญแล้วทำไมปู่ไม่ไปเพราะปู่งัวไปช่วยนางเอก
อ่า นางเอกโดนงูกัด
โดนงูกัดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประเด็นที่ดีแต่รู้สึกว่ามันก็เหมือนจับใส่เข้ามาให้หนังมันยืดเข้ามานิดนึงอ่ะ
ใช่
มันก็เลยน่าเบื่อสำหรับผมนะเออและที่ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลย สำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมก่อนนะไม่รู้ว่าอาร์มคิดยังไงผมว่าในเรื่องของหนังเรื่องนี้ในเรื่อง part ตลกเนี่ย บางจังหวะเนี่ยไม่น่าจะมีตลกอะไรมากเกินไปว่ะ ตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าพอดีพอดีนะ ยังพอโอเคแต่หลังๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะแบบบางฉากเนี่ยมันควรแบบน่ากลัวให้อารมณ์แบบเราระทึกอ่ะ
<laughs>
ให้แบบแย้มันฆ่าคนแล้วแบบกลัวดิวะแต่แม่งมันเหมือนทำให้เราตลกอ่ะ พยายามแบบจะยัดให้เราตลกอะไรอย่างเงี้ยอาร์มคิดไงเห็นไหม แบบเนี้ย
มีมีเหมือนกันแบบแบบเหมือนฉากท้ายๆอะที่แบบว่า แบบหนีเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ย
เออ
หนีแย้หนีอะไรมาปุ๊บพอขึ้นมาได้ปุ๊บ เจอน้ำแม่งดีใจเฉยเลยอะไรแบบเนี้ย <laughs> แม่งเมื่อกี้แม่งยังจะตายอยู่เลย
<laughs> เออ เออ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 นี่เออจำได้ใช่ไอฉากตอนจบเลยเนาะ
อะไรแบบเนี้ย เออ เออกู
ไอเหี้ยเอ้ย
อะไรวะอะไร
หนีรอดมาเกือบแบบ
เออจะตายเล่ไม่ตายเล่
อืมจะตายห่าเจอน้ำแม่งดีใจกันสุดชีวิตมาเซลฟี่กันด้วย
เออดีใจเฉย แทนที่จะหนี
ไอ้เหี้ยนี่น่าจะรีบหนีก่อนเนาะเออ
เออ ยืนดูน้ำเฉย
ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะสำหรับหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังไทยที่ส่วนตัวเนี่ยมันก็ดูง่ายๆนะเล่ากระชับเป็นหนังแนว monster ที่เราคุ้นเคยจาก เราเคยดูหนังแบบว่าหนังสัตว์ประหลาดฝรั่งเนี่ยมันก็จะอารมณ์นี้แหละไม่ได้มีเรื่องราวซับซ้อนดูง่ายๆดูสัตว์ประหลาดออกมาอาละวาดฆ่าคนแล้วก็มีฉากโชว์ซีจง ซี จี อะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคอยู่แต่ในเรื่องของบทเนี่ยโหอันนี้ต้องแบบว่า ต้องแบบเน้นกว่านี้หน่อย
ปรับปรุงอีกเยอะ
เออต้องปรับปรุงอีกเยอะในในเรื่องของบทนะถ้าจะทำให้แบบดีกว่าต่างประเทศเขาอ่ะแต่ ซี จี เนี่ยโอเคแล้วล่ะครับแล้วอามาสรุปสรุปเลย
ก็ หนังเรื่องนี้
เชียร์ไหมเชียร์ไหมเชียร์ไปดูไหม
หนังเรื่องนี้เชียร์ไหมเหรอครับ
สัตว์ประหลาดสำหรับเซียนสัตว์ประหลาดเลยอะ เซียนแบบ monster อะ
เอ่อ
ก็เชียร์หน่อยก็ได้มั้ง
อ่ะเชียร์หน่อย
แม่คิดจะนานเลย
ดูดูเอาแบบ อย่า
<laughs>
จะบอกอย่างหนึ่งว่าดูแล้วอย่าคาดหวังมาก
อ่าประมาณนั้นนะถ้าคาดหวังมากก็อาจจะให้คะแนนหนึ่งสองอย่างที่เราได้เห็นเขาให้กันนะนะ
<laughs> อย่าคาดหวังมาก ใช่ เห็นเขาให้กัน
อ่าอ่ะก็จบไปสำหรับรีวิวทีนี้มาพูดถึงสปอยกันบ้างเอาแบบเนื้อหาที่แบบว่า ประเด็นที่แบบว่าอยากคุยกันบ้างนะสำหรับผมนะประเด็นแรกเลยนะขอเปิดประเด็นในเรื่องของตอนจบก่อนแล้วกัน ผมคิดว่าตอนจบเนี่ยเหมือนง่ายไปนิดนึงสำหรับการตายของแย้นะซึ่งพระเอกเนี่ยวางแผนกันโดยการระเบิดถ้ำระเบิดแบบว่าที่กั้นน้ำที่มันสร้างไว้อะแย้มันในเรื่องนี้เขาเกริ่นว่าแย้กลัวน้ำมันก็เลยสร้างกำแพงไว้ไม่ให้น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาหาในถ้ำมันในรูมันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอระเบิดปุ๊บน้ำก็ทะลักมาแล้วแย้ก็ลอยไปกับน้ำหายไปเลยไม่รู้ว่าแย้ตายหรือเปล่าซึ่งไอ้เหี้ยคือแบบจบแบบนี้เลยนะฮะซึ่งถ้าเอาแบบอิงแบบเรื่องจริงมึงว่าแย้ตายไหม
อืม ไม่น่าตายวะ
มันน่าจะกระตะเกียกตะกายน้ำอะไรได้นะ
<laughs> หรือไม่มันก็ต้องทำทางหนีทำทางอะไรไปบ้างเว้ย
เออแต่นี้ตายเลยอ่ะ
เอออันนี้แบบ
รอดเลยหายไปเลย
หายไปเลย
ก็คือแบบจบง่ายๆแบบนั้นเลยนะฮะคิดว่าจะมีการปราบแย้อะไรที่แบบว่าเออที่แบบรู้สึกแบบ ปังกว่านี้หน่อยนะแต่มาตายแบบนี้แต่นี้ขอสงสัยนิดนึงนะว่าแย้จริงๆเนี่ยมันกลัวน้ำจริงป่ะอันนี้รู้ไหม
ไม่รู้ว่ะแต่เห็นก็ก็เห็นแต่รูรูแล้วก็เวลาฝนตกอะไรเงี้ยมันก็ไหลลงรูอะไรของมันปกตินะกูว่ากูว่ามันน่าจะต้องทำหลายหลายแบบเหมือนหลายช่องทางว่ะเอาไว้แบบ
ก็อยู่ได้นะ อืมหนีน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
เออหนีน้ำอ่ะ
แต่เขาก็คงจะมีข้อมูลนะว่าแย้กลัวน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ประเด็นต่อมาพูดถึงฮอยซาร่าหน่อยในฮอยไซร่าตอนแรกเลยอะที่โดนฆ่า
อืมอาจจะ
อันนี้คือแบบเป็นที่อะไรที่แบบว่า
อ๋อ
รู้ตั้งแต่ในตัวอย่างแล้วว่าโดนฆ่าแต่ว่าพอโดนฆ่าจริงๆเนี่ยมันมีจุดที่ไม่
อืม
make sense ที่เราคิดตรงกันเลยเฮีย what the fuck เลยตอนดูอ่ะมันจะมีจากที่นายฮอยเนี่ยวิ่งหนีจากหลุมอ่ะจำได้ป่ะ
อ่าขึ้นมาจากหลุมวิ่งหนี
อ่าแล้วก็ไปขับมอเตอร์ไซค์ วิ่งไปไกลพอสมควรนะแต่แบบพอฉากตัดมาอีกทีเนี่ยโดนแย้จับลงรู
ใช่
ซึ่ง
มันไม่ไกลจากรูไง
เออ
แล้วก็แบบแม่งแย้แม่งแขนใหญ่มากอะ
เออ
สเกลน่าจะเนี่ยตั้งแต่แรกอะ
ไอ้เหี้ยคือแบบนายฮ้อยก็วิ่งไปต้องไกลแล้วนะแต่พอแบบตัดมาอีกทีโดนจับใกล้ๆหลุมซะอย่างนั้น
อืม
เออ เหี้ยแบบตลกอันเนี้ย แล้วก็มีอีกเรื่องนึง ในเรื่องของตาน้ำ ที่ปู่ของพระเอกทำไว้ที่เป็นแผนที่เลยอะที่แบบว่าทำให้พระเอกเนี่ยเจอตาน้ำในถ้ำในเทิมอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเป็นอะไรที่สำหรับผมแล้วนะรู้สึกว่าไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่เพราะว่าหมู่บ้านนี้อ่ะหมู่บ้านอะไรนะพื้นที่ตะวันแยง
เออ
เขาขาดแคลนน้ำเขาต้องการน้ำมานานแล้วพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ที่
เออ อืม
ขาดแคลนน้ำใช่ไหมต้องการน้ำทั้งที่ปู่เนี่ยมีเป้า ให้ไปขุดน้ำ ทำไมไม่เอาไปให้แบบว่าอะไรเขาเรียกอบตหรือว่าพวก
อืม ไอในเรื่องนี้จะเป็นพวกนายอำเภอมั้ง
นายอำเภอพวกรัฐบาลอะไรเงี้ยให้ชี้เป้าว่าเฮ้ยตรงนี้มีน้ำนะอะไรอย่างงี้นะเก็บไว้ทำไมคนเดียวเพิ่งมาพระเอกเพิ่งมาเจอในรถ
อ่า อืม เจอเจอในรถมั้ง
เออ
เปิดเจอหาเจอ
อะไรวะทั้งทั้งที่แบบพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งและต้องการน้ำเออ
อืม
ตรงนี้ติดไหมตรงนี้ติดไหม
นิดหน่อยแล้วก็สรุปแล้วไอ้ที่ว่าจริงๆแล้วอะไอ้เงินหนึ่งล้านอะไรอาจจะเป็นประเด็นหลักฮะ ไปมาอะไรก็ไม่รู้แล้วทีเนี้ยเนื้อเรื่องแล้ว กลายไปเป็นวิ่งหนีแย้อะไรกันไปทั่วมั่วหมดเลย
<laughs> โอ้ เออ แล้ว
อย่างกับบ้านผีปอบเลย
พูดมึงพูดถึงหนึ่งล้านที่พูดมาเนี่ยโอ้โหยูทูบเบอร์อย่างฝนเนี่ยให้เยอะไปไหมกับการเจาะบาดาลหนึ่งล้านเนี่ย
เออ เอา ก็ใช่ไงก็ที่
เยอะไหม
เออเราที่เรานั่งดูไงบอกว่าเอ้ยยังเยอะไปเปล่าวะ เจาะบาดาลบ้าอะไรว่าเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
<laughs> อาจจะรวยนะเพราะเขาบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามถึงแปดล้านคนอาจจะรวยมากไงแล้วก็แบบต้องการแบบช่วยหมู่บ้านบ้านเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
เออ เออแปดล้านซับแปดล้านซับ อืม
เออ
แต่พูดถึงน่าจะแบ่งคนอื่นบ้างล้านนึงอะ
โอ้โห
<laughs> ให้คนขุดคนคนขุดได้คนแรกแล้วนะ
เออ
ล้านหนึ่ง
อีกประเด็นหนึ่งเลยก็คือเรื่องของโยตัวละครหนึ่งตัวที่ในตัวอย่างเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีคนด่าเยอะเลยว่าเฮ้ยตัดต่อมาเนี่ยโยตายก็คือแบบเห็นแบบแย้มันงับหัว
อืม อืม งับ
ตั้งแต่ในตัวอย่างเอ้ยสปอยทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาจริงๆเนี่ยในหนังโยไม่ตายนะโดนแค่แย้มันจับเข้าไปอยู่ในถ้ำมันมันเอาอะไรนะเมือก
ครับ
เหมือนขังไว้แปะไว้ให้ลูกมันแดกอะไรอย่างงี้นะแล้วตอนหลังโยก็โดนช่วยออกมารอดไม่
ใช่ แต่จริงๆแม่ง จังหวะงับแม่งดูแล้วไม่น่ารอดหรอก
<laughs> เออ
<laughs> เออ
งับแบบวับแล้วเลือดกระจายเลยนะ
รอดเฉย เออ
ไอ้เหี้ยรอดได้ยังไงนะครับโอเครอด
รอดเฉย
แล้วก็อันนี้แบบเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่น่าบ่นนิดนึง บางตัวละครเนี่ยจะพูด คำว่าสัตว์ประหลาด
อืม
เป็นสัตว์ประหลาด ได้ยินไหม
สับประหลาด
<laughs>
<laughs> กลายเป็นสับประหลาดเฉยเลย
จริงๆเป็นคำพูดที่ผิดนะแต่คนเราทุกคนเนี่ยต้องเคยพูดคำว่าสัตว์ประหลาดอันนี้ผมเชื่อตอนเด็กผมก็พูดเยอะสัตว์ประหลาดเนี่ยมึงเคยพูดไหม
ใช่สับประหลาดเออเรียกเหมือนกันแหละสับประหลาดตอนเด็กอะ
อ่า เออ อืมแต่จริงๆแล้วต้องเรียกว่าสัตว์ประหลาดนะทุกคนไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะครับอันนี้อันนี้หาเรื่องบ่นกันนะ <laughs> ไม่ใช่เหี้ยอะไรอ่ะแล้วก็มีฉากอีกฉากหนึ่งที่ไม่ make sense ไอ้เหี้ยมีเยอะว่ะ
เยอะเยอะฉากแบบ
ไอ้ฉากที่พระเอกกับนางเอกอ่ะโดดลงหนีแย้ลงไปใต้หลุมอ่ะ
อืม
หลุมแย้ไอ้เหี้ยโคตรสูง
โคตรสูง
แต่ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
อืม
แล้วพระเอกพูดว่าอะไรรู้ไหม โชคดีจังเลยที่ไม่เป็นอะไร
น่าจะมีไม่ต่ำกว่าห้าเมตรแหละล่วงไปอะ
ไอ้เหี้ยขำนะไอ้สัตว์ถ้าเป็นของจริงนี่ขาหักไหมอย่างเงี้ย
อ่าน่าจะน่าจะหัก หักแล้ว น่าจะไม่รอดแล้ว
ไอ้เหี้ยขำขำอ่ะถ้าถามว่าฉากไหนที่ชอบที่สุดสำหรับหนังเรื่องนี้ผมชอบที่ฉากเสี่ยหมีกับ
สูง
ชื่ออะไรนะไปหลบที่รถอะแล้วมันนอนหลับอยู่บนรถอะแล้วต้องแบบค่อยๆแบบว่าออกมาจากรถอะเออแย้มันหลับอะแล้วแบบไปเอารถอีกคันนึงอะไรประมาณนั้นอะผมชอบฉากนี้สุดละน่าจะเป็นฉากที่แม่งถ้าถามว่าระทึกไหมมันก็ไม่ค่อยระทึกแต่น่าจะระทึกที่สุดแล้วล่ะสำหรับผมอะนะมึงอะชอบฉากไหนสุดอะ
อ๋อเออ ค่อยๆออกมาจากรถ อืม ก็นี่แหละน่าจะเป็นฉากที่แย้นอนหลังรถนี่แหละว่าเห็นเห็นชัดสุดแล้วก็แบบไม่รู้ดิชอบฉากนี้แหละสุดละ
อ่า อืมคล้ายๆอ่างชอบเหมือนกันเลยนะนั่นนะ
เออใช่ ฉากที่แย้นอนหลังรถเพราะว่าฉากอื่นแม่งจะออกมาแบบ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 ตายแบบแบบตายเป็นแรก
อืม แล้วก็มีอีกตอนหนึ่งเว้ยที่แบบว่าไม่ make sense ที่เราคุยกันคือมันจะมีไม่สมเหตุสมผลนั่นแหละคือมันจะมีตอนนึงอ่ะที่ตอนท้ายๆอ่ะที่ล่อแย้ขึ้นมาบน
ๆอ่า
ข้างบนอ่ะใช่ไหม
ข้างบน
มันจะมีฉากหนึ่งอ่ะที่แบ่งทีมกันอ่ะแล้วล่อแย้ขึ้นมาข้างบนอ่ะแล้วมันจะมีทีมที่แบบว่าไปทำภารกิจไปช่วยคนที่โดนขังข้างล่างใช่ไหม
ใช่
แล้วก็พวกข้างบนเนี่ยก็ล่อแย้แล้วมันจะมีคนนึงโยนระเบิดไฟใส่ปั้มแย้ลงรูหนีไปกลับรัง
อืม
แต่เฮียทำไมมันนานจังเลยแบบตอนมันกลับรังทำไมมันนานชิบหายแล้วไม่โผล่เลย
กว่าจะเออกว่าจะโผล่
เออทั้งทั้งที่แบบเราเห็นว่าแย้เนี่ยมันคานแป๊บเดียวมันก็ถึง
นาน ใช่
อุโมงค์ถึงรังมาแล้วแต่ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เหมือนปล่อยให้พวก คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยใช้อะไรนะเหมือนพวกจอบพวกอะไรขุด
อืมช่วยออกมาได้
ช่วยคนข้างล่างเออแม่งมันหายไปไหนแล้วช่วงนี้
ที่จริงมันต้องรีบไอ้ไข่อะไรมันก็อยู่ข้างล่างไหมต้องรีบเว้ย
หรือมัน
จริงอ่ะต้องรีบกลับลงไปข้างล่างเว้ย
หรือ หรือมันรีบรักษาแผลอยู่ไฟไหม้ไง
ไฟไหม้ช่วงนี้ช่วงหัวนะ
อันนี้ก็บ่นไปเรื่อยนะเพื่อนๆนะอย่าเครียดนะยังไม่พอถูกหวยกันอีก
อ๋อ เออ
ดีใจเรื่องถูกหวยกันอีกเออ
แต่ไม่รางวัลอะไรวะ
รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเนี้ย
รางวัลที่หนึ่งอะ ไม่รู้ว่ะเนี่ยไม่ไม่รู้แต่ว่าถ้าจะถูกรางวัล
เออก็ถูก นอกจากดีใจเจอน้ำพุ่งแล้วได้รางวัลหนึ่งล้านแล้ว
อ่า
น่าจะได้ไหมพวกนี้น่าจะได้นะ
แล้ว ได้แล้วก็
ยังไม่ได้ถูกหวยอีก
ถูกหวยอีกเอาไอ้นี่ไว้เลขเลขรถ
รางวัลสองเด้งเลยเออจริงๆฉากนี้แม่งจะคิดมันมีคิดไหมว่าแบบแย้ไม่ตายแล้วอาจจะพุ่งออกมาอีกอะไรเงี้ยมีคิดไหม
คิดว่าตอนแรกก็ว่าเอ้าแค่นี้ตายแล้วเหรอวะ
เออเหมือนแบบ
ยังถามอยู่ว่าเอ้าไม่มีที่กูบอกว่า ไม่มีใครสนใจแย้กูเลยวะ
เออเหมือนหนังฝรั่งอะไรเงี้ยนะที่แบบว่าตายยากอะนะ
หายไปไหนเลยเออ หายไปเฉยเลย
อาจจะพุ่งออกมาจากน้ำอะไรเงี้ยแต่แม่งตายจริงเว้ย เหี้ย
หายเงียบเลย
เออบทที่ผมไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ ฝน นางเอก
อืม
ถ้าเราดูเราจะรู้สึกว่านางไม่ชอบเสี่ยหมีแต่ตอนมันจะมีฉากหนึ่งที่เสี่ยหมีหลงอยู่ในถ้ำ
เออ
แล้วนางเนี่ยด้วยความที่เป็นคนที่แบบไม่ทิ้งใครกลับไปช่วยเสี่ยหมี
เฉยเลย
เฉยเลยอันนี้มึงชอบไหมฉากนี้
อืม
มันดูแบบ
มันขัดแย้งว่ะ
มันขัดแย้งนะ
เออ
เออ อะไรวะรู้แหละว่าเป็นคนแบบไม่ทิ้งคนแต่ช่วยเสี่ยหมีเนี่ยนะ
อืม
ยังไงไม่รู้แปลกๆ
อืม แล้วเสี่ยหมีเนี่ยอยู่ดีก็อยากจะไปคนเดียวซะงั้นเออ
<laughs>
แต่ทางที่แม่งโดนจับมาอยู่หยกๆเออ
เออไอ้บ้า
โดนแย้จับมาอยู่เอ้ยยังยังไปคนเดียวอีก
อ่ะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเลยนะฮะที่แบบว่าคือแบบ ปลายเปิดว่า เกหมีออกมาจากหลุม แล้วก็ขโมยไข่ของแย้มาได้ฟองหนึ่งตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นการทิ้งท้ายไว้ว่าแบบในในว่าอาจจะมีภาคต่อหรือเปล่าก็แบบว่าถ้ารายได้ดีก็อาจจะมีหรืออาจจะโยงไปกับเรื่องราวจักรวาล monster ของเนรมิตหนังฟิล์มที่เขาวางไว้อะนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับรายได้เรื่องนี้คิดว่าไงฮะคิดว่าได้ไปต่อไหมเอาอย่างบ้านเราตอนเนี้ยเพชรบูรณ์นะบ้านเราเนี่ยคนดูผมไม่ดูนะรอบเช้า
อืม
มีสี่คน น้อยมาก
น้อยมาก
ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงนะแต่คนดูบุพเพเต็มเลยเรื่องนี้น้อยมากเลย
น้อยมาก
จะได้ไปต่อไหมอ่ะอ่ะมึงคิดว่าไง
ไม่ไม่น่าว่ะ
เนาะ
เอออาจจะหมดหมดแค่ภาคนี้ละภาคเดียว
อืมเสียดายว่ะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มีคนสนใจเยอะมากนะแย้แต่ดันทะลึ่งบุพเพสันนิวาสเนี่ย เอามาลงชนเนี่ย
ชนเลย
แล้วแย้ก็ไม่สู้ด้วยไม่หลีกด้วยนะ
อืม
ไม่หลบวันไม่แบบ
ไม่หลบไม่หลีก
ไม่เลื่อนด้วยอ่ะก็ทำให้นั่นแหละฮะเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงสำหรับแย้ไลโอครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ การพูดคุยสปอยกันนะฮะ ก็ตรงนี้ต้องขอบคุณในอาร์มด้วยครับ
ครับ
เซียนสัตว์ประหลาดนะด้วยถามเขาได้เลยมีเรื่องทั้งไคจูทั้ง
ก็อดซิลล่าพวกอะไรนี่แหละ
ก็อดซิลล่าพวกที่อะไรเนี่ยถามได้เลยแต่แม่งไม่รู้ว่าตอบได้หมดหรือเปล่า
ไดโนเสาร์
<laughs> ก็ก่อนจะลาจากกันไปเนี่ยขอฝากช่องใหม่ของผมไว้ด้วยนะครับเข้าไปกดติดตามกันด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามนะชื่อว่าช่องอคติหนังครับผมเพื่อนๆฝากด้วยนะครับ ก็นั่นแหละฮะก็บ่นกันไปตามสไตล์นะบ่นเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยนะสำหรับคนสร้างหรือว่าอะไรยังไงแต่ถึงถือว่าชอบนะสำหรับผมและอาร์มก็ยังถือว่ากลางๆนะฮะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกกันได้นะครับวันนี้ขอจบแต่การรีวิวเท่านี้เจอกันใหม่กับรีวิวเรื่องหน้านะครับบุรีโหนั่งกันแบบเหงื่อแตกเลยเหงื่อซกเลยร้อนมากนะอากาศที่บ้านเรานะฮะโอเคเจอกันครับผมสวัสดีครับ
กลาง เหงื่อโซกเลย สวัสดีครับ